เดี๋ยวนี้รถแท็กซี่ที่เป็นรถสาธารณะมีบริการดูคลิปสยิวด้วยเหรอครับเนี่ย เพราะว่ามันมีคนร้องเรียนเข้ามาว่าไปใช้บริการรถแท็กซี่ แล้วคนขับรถแท็กซี่เปิดสยิวให้ดูอะจ้ากรมการขนส่งทางบกแถลงข่าวนะครับ กรณีนักร้องดังบิ๊กดีเจอราร์ดโพสต์คลิปคนขับแท็กซี่เปิดหนังสยิวในรถขณะรถติดไฟแดงกลางถนน ล่าสุดขนส่งเตรียมเอาผิดฐานไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวง เนื่องจากผู้ใช้ ที ที นะครับของบิ๊กดีเจอราร์ดโพสต์คลิปลงไปนะครับ เจ้าตัวเห็นคนขับแท็กซี่คันหน้าเปิดหนังสยิวดูกลางถนน ขณะรถจอดติดไฟแดงพร้อมระบุข้อความเตือนภัยแท็กซี่ถ้าคุณมีลูกสาวแล้วต้องขึ้นแท็กซี่คันนี้คุณจะต้องรู้สึกยังไงก่อนที่ต่อมาคลิปนี้จะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางโซเชียลมีเดียในแง่ว่าส่อแววพฤติกรรมอันตรายต่อผู้โดยสารหรือไม่ล่าสุด สามสิบ กรกฎาคม หกเจ็ด กรมการขนส่งได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวนะครับว่ามีผู้ร้องเรียนเข้ามาโดยระบุว่าเตือนภัยแท็กซี่ถ้าคุณมีลูกสาวแล้วต้องขึ้นแท็กซี่คันนี้คุณจะต้องรู้สึกยังไงเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หกเจ็ด นะครับเบื้องต้นเนี่ยขนส่งก็ได้พิจารณาความผิดตามพรบรถยนต์ สองห้าสองสอง ฐานไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดความปลอดภัยในการรับจ้างบรรทุกคนโดยสาร สองห้าห้าห้า คือรถรับจ้างประจำทางรถสาธารณะแท็กซี่รถเมล์รถบัสที่มันเป็นรถสาธารณะหรือวินจักรยานยนต์รับจ้างก็ดีที่เป็นป้ายที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งเนี่ยเขาจะมีประกาศระเบียบการดำเนินการในการรับผู้โดยสารว่าต้องทำยังไงบ้างที่เราเห็นในข่าวอย่างเช่นห้ามทิ้งผู้โดยสารกลางทางเป็นต้นเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้แบบพูดแล้วให้เก็ตนะว่ามันเป็นกฎระเบียบของขนส่งเขาทีนี้ไอ้เปิดคลิปสยิวดูเนี่ยมันผิดอะไรบ้างเอ่ออย่างแรกนะครับที่ขนส่งออกมาบอกนะก็คือข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าทานกำนันหรือลามกอย่างอื่นไม่ว่าจะกระทำด้วยตนเองหรือกระทำด้วยสื่อหรือวัตถุใดๆอันทำให้ปรากฏความหมายในทำนองเดียวกันมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทคืออย่างนี้อันนี้มันเป็นความผิดลหุโทษไอ้ความผิดลหุโทษตัวเนี้ยมัน หมวดเดียวกับที่แก้ผ้าแล้วเดินตามที่สาธารณะเออเนี่ยความผิดตัวเนี้ยความผิดเดียวกันไม่รู้ว่าการดูคลิปในถนนตอนติดไฟแดงมันจะผิดหรือเปล่านะ เออนี่แท็กซี่อาจจะสู้ได้นะ <laughs> ว่าตัวเองก็แค่ดูคลิปอะมันจะผิดอะไรขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามครับมันมีกฎหมายย่อยของแท็กซี่อยู่ก็คือพระราชบัญญัติรถยนต์ในมาตรา ห้า วงเล็บ สิบห้าทับหนึ่ง วงเล็บปิดนะครับประกอบมาตรา ห้าสิบแปดทับหนึ่ง ซึ่งกฎหมายกำหนดโทษไม่เกิน ห้าพัน บาทมันจะคล้ายๆกันกับอย่างที่สองก็พักใช้ใบอนุญาตคนขับรถนะตามมาตรา ห้าสิบสามทับหนึ่ง ครั้งละไม่เกินหกเดือนแต่อย่างไรก็ตามบ้านเราอะลูกหลานคนขับแท็กซี่ไม่ได้มีบัตรไปขับบางครั้งตำรวจไม่เจอก็ก็ขับได้ตำรวจเจอแล้วโบกก็เสียค่าปรับกันไปเท่านั้นเองคือคือ ผมจะบอกว่าเอ่อการพักใช้ใบอนุญาตขับรถสาธารณะเนี่ยไม่ค่อยมีผลหรอกครับถึงโดนพักเขาก็ไปขับอยู่ดีและที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าเขาไม่ขับเขาจะเอาอะไรกินนะฮะคนขับรถนะนะอันนี้อันนี้ในมุมเขานะอ่ะแล้วถามว่ารณรงค์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคือถ้าถ้าพี่จะหื่นจะอะไรเนี่ยนะเอ่อถ้ามันไม่มีผู้โดยสารพี่จะหื่นก็ไม่ได้ว่าแต่ถ้ามีผู้โดยสารพี่ก็ไม่ควรจะหื่นแบบนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับหลายคนก็ต่างออกมาบอกว่าเป็นเวลาส่วนตัวไม่ได้มีลูกค้าก็ไม่ได้ผิดอะไรคิดว่าแบบนี้ถูกไหมเออถ้าถามผมผมว่ามันเป็นอิสระของเขาอ่ะ เป็นอิสระของเขาอะนะเขาก็มีสิทธิ์ทำได้อืมเราถามว่าผู้ชายถ้าไม่ใช่ถ้าผู้ชายที่ไหนไม่ดูไม่ดูคลิปวิวบ้างวะเรา <laughs> แต่ทีนี้มันจำเป็นไหมต้องไปดูกลางสี่แยกไฟแดงในขณะที่กระจกเป็นกระจกใสคือแท็กซี่เนี่ยมันมีกฎหมายห้ามกระจกดำเราสงสัยอยู่เนาะทำไมแท็กซี่มันต้องกระจกใสคือต้องมองข้างนอกเข้าไปแล้วเห็นกฎหมายมันกำหนดว่าห้ามกระจกดำอยากเตือนเรื่องนี้หรืออยากจะพูดอะไรถึงคนขับแท็กซี่บ้างเออคลิปวิวทีหลังพี่ดูอยู่บ้านหรือดูในที่ลับตาอย่ามาเปิดแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาเห็นมันไม่เหมาะสมแต่ถามว่ามันผิดอะไรไหมเออผมว่ามันไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันมีกฎหมายเรื่องการขับขี่ยานพาหนะแล้วเปิดคลิปดูไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ความสามารถในการขับรถมันน้อยลงเท่านั้นเอง